สวัสดีค่ะมาขันจ้ะ วันนี้ฟ้าสดใสค่ะ แกล้งหมาหมามา ครบเซตมาเนี่ย กับ น้องน้องดำข้างบ้านไงกับ หมาพุดเดิ้ลสองโตค่ะ สีดำกับสีน้ำตาล เนี่ย แล้วก็ปักสองตัวเหมือนเดิม สุดๆนะลาเรื่องสุดๆ ห้าวเป้งห้าวเป้ง
Ja.
สนุกมา
Var länge sedan va?
กค่ะ นี่ค่ะตัวใหม่ชื่อน้องชิลีซีรีส์อะแมน นี่ปักโอลิเวอร์ค่ะ ก็ปักอีกตัวชื่อทศแต่ นนั้นน้องบุลลี่บุลลี่บุลลี่ พุดเดิ้ลดำน้อย กับนู่นน้องลีโอครับ
Mm.
ห้าตัว